จีนปีนี้ไม่ขอกำหนดตัวเลข GDP ประเทศจีนแผ่นดินใหญ่ประกาศแล้วครับปีนี้จะไม่ขอกำหนดตัวเลข GDP หรืออัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจโดยให้เหตุผลที่ว่าทำไมจึงไม่กำหนดตัวเลข GDP ทราบไหมฮะเพราะเกิดวิกฤตโควิด -19 ทำให้ไม่สามารถที่จะไปกำหนดเป้าหมายเศรษฐกิจของปี 2020 ได้โอ้ท่านผู้ชมคิดดูครับ จีนเป็นเศรษฐกิจที่มีขนาดใหญ่อันดับ 2 ของโลกแต่วันนี้ประกาศแล้วว่าไม่กำหนดเป้าหมายการเคลื่อนไหวเศรษฐกิจปี 2020 เป็นเรื่องที่เหลือเชื่อฮะและนี่น่าจะเป็นครั้งแรกของประวัติศาสตร์แผ่นดินจีน ท่านผู้ชมครับในช่วงหลายปีที่ผ่านมาหรือผ่านแต่ละวิกฤตของแต่ละประเทศเนี่ย ผมแทบจะไม่ได้ยินเลยว่าจะมีครั้งไหนก็ตามที่ประเทศจะตัดสินใจไม่กำหนด GDP เป้าหมายของในปีนั้นๆยกเว้นแต่ว่ามันเป็นวิกฤตที่เกิดเรียกว่ามหาวิกฤตโลกจริงๆและวิกฤตโควิด -19 ทำให้รัฐบาลจีนตัดสินใจไม่กำหนดเป้าหมายการขยายตัว GDP ประเทศจีนปีนี้เกิดขึ้น เหลือเชื่อครับแสดงว่าอะไรครับท่านผู้ชมครับแสดงว่าตัวเลขทางเศรษฐกิจของจีนซึ่งมีขนาดใหญ่อันดับ 2และเป็นประเทศแรกและเป็นประเทศที่ทำการ จะบอกว่าอย่างนั้นก็ไม่เชิงคือเป็นประเทศที่มีการเกิดการระบาดของโควิด -19 เป็นประเทศแรก ส่งผลให้มูลค่าการขยายตัวทางเศรษฐกิจทรุดตกต่ำจนไม่สามารถที่จะไปกำหนดเป้า GDP ได้ มันเป็นเรื่องที่ น่ากลัวเหมือนกันนะฮะ ปกติเศรษฐกิจจีนซึ่งมีมูลค่าใหญ่อันดับ 2 ของโลกมีอัตราการขยายตัวเฉลี่ยของประเทศจีนในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับโดยเฉพาะ 10 ปีย้อนหลังล่าสุดเนี่ยจะอยู่เฉลี่ยที่ประมาณร่วมๆ 6-7% ก่อนหน้านั้นเคยโตเกิน 8 ครับตั้งแต่สมัยที่มีการเปิดประเทศใหม่ๆโดยใช้นโยบายที่เรียกกันว่าแมวสีไหนก็ไม่สนขอให้จับหนูได้ แต่ว่าเมื่อโควิด -19 ทำให้ประเทศจีนเลิกการตั้งเป้าหมาย GDP ถ้ามองกันอย่างนี้ก็ชัดว่า 1. การฟื้นตัวทางเศรษฐกิจจีนมีปัญหาใช่หรือไม่ 2. การขยายตัวทางเศรษฐกิจจีนนั้นถูกฉุดลดลงตกต่ำโดยภาวะของโรควิกฤตโควิดค่อนข้างรุนแรงเป็นไปได้สูง 3. ปัญหาของเศรษฐกิจจีนที่สั่งสมมานานตั้งแต่ก่อนหน้านี้ก็คือสงครามการค้าโลกระหว่างอเมริกากับจีนซึ่งส่งผลให้ตลาดการส่งออกของจีนนั้นมีปัญหาย่ำแย่มาตลอดเวลา 4. ภาคแรงงานภาคการผลิตจริงที่เป็นอุตสาหกรรมหลักของจีนซึ่งเป็นฐานการร่วมการผลิตของบริษัทชั้นนำขนาดใหญ่ยกตัวอย่างเช่นอุตสาหกรรมของรถยนต์ก็มีปัญหาตกต่ำมาไม่ต่ำกว่า 2 ปีแล้วท่านผู้ชมจะเห็นนะครับว่ายอดขายรถยนต์ในปีที่แล้วของจีนนั้นตกต่ำที่สุดในรอบกว่า 28-30 ปี 5. ถ้าจะดูเกี่ยวกับเรื่องของกำลังซื้อของประชาชนของคนจีนภายในประเทศ ซึ่งถ้าเจาะตัวเลขและมีการเปิดเผยตัวเลขอย่างตรงไปตรงมาก็จะพบว่ากำลังซื้อของคนจีนนั้นมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของหนี้สินส่วนตัว รวมไปถึงหนี้สาธารณะ ตลอดจน 7 ภาคอสังหาริมทรัพย์ของจีนที่เกิดจากการสั่งสมของภาวะ บับเบิลหรือที่เรียกว่าฟองสบู่และมาเจอเกี่ยวกับเรื่องของกำลังซื้อที่ได้รับผลกระทบจากการค้าการส่งออกเรื่องของสงครามการค้าระหว่างอเมริกากับจีนเมื่อปีที่แล้ว แต่บังเอิญว่าการที่โควิดเนี่ยเข้ามาถึงขณะนี้นี่นะครับจึงทำให้จีนตัดสินใจผมว่าเป็นไปได้สูงครับที่วิกฤตโควิดนั้นมีน้ำหนักจนทำให้จีนนั้นเลิกที่จะตั้งเป้าหมายการขยายตัวเศรษฐกิจจีนปีนี้ไปแล้ว มันเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อครับนี่เป็นข่าวล่าสุดที่เข้ามาเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วไม่แน่ใจว่าจะมีประเทศอื่นเดินแบบจีนหรือไม่ที่ปีนี้จะไม่ประกาศเป้าหมาย GDP ประเทศไทย โอ้ย บอกไปซะแล้วดิ <laughs> ไทยอาจจะไม่ทำอย่างนั้นก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้น วิกฤตครั้งนี้ถือว่ารุนแรงจริงครับ เราจะไม่ได้เห็นการประกาศ GDP ของจีนในปี 2020 จากทางการของรัฐบาลจีนอย่างแน่นอนเพราะนี่เป็นข่าวจากรัฐบาลจีนออกมาเลยนะฮะแต่ว่าถ้าสำนักอื่นๆถ้าเขาจะเก็บตัวเลขของจีนแล้วบอกว่า GDP จีนจะเป็นเท่าไหร่อันนี้เชื่อว่ายังมีอยู่ แต่ว่าเป็นเรื่องที่ต้องชั่งใจจริงๆครับและต้องใส่ใจกันแล้วครับว่าเศรษฐกิจยักษ์เบอร์2ของโลกที่เคยถูกคาดการณ์ว่าจะขึ้นไปช่วงชิงและคว่ำเศรษฐกิจของอเมริกาขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของโลกในอีกไม่กี่10ปีข้างหน้านั่นคือก่อนเกิดโควิดนะฮะแต่พอเกิดโควิดอย่างนี้แล้วเลิก GDP เป้าหมายเลยเนี่ย เป็นเรื่องที่น่าคุย และสิ่งสำคัญต่อไปเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าในที่สุดแล้วเนี่ยเมื่อภาวะของโควิด แม้จะยังไม่หมดแต่คุมในระดับหนึ่งก็จะทำให้การเดินทางเศรษฐกิจของจีนเนี่ยจะอยู่ในลักษณะของก้อนแง่นต่อไปเพราะอะไรทราบไหมฮะ ขณะนี้สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับการเมืองของสหรัฐอเมริกาก็คือการนำไปสู่การตอบโต้จีนควบคู่จากนี้เป็นต้นไปเพราะเข้าสู่เรื่องประเด็นการเมือง อันนี้ก็น่าคุยมากผมเคยถาม แฟนๆรายการของเรา BTimes ว่าหรือว่าคุยกับบัญชาตรงนี้ว่ามันเรื่องการเลือกตั้งของอเมริกาก็น่าคุยนับจากนี้เป็นต้นไปทุกอย่างจะมีสีสันกับการเลือกตั้งอเมริกาท่ามกลางโควิดที่เกิดขึ้นและหนึ่งในเป้าหมายของการเกิดประเด็นทางการเมืองในอเมริกาก็คือจีนแผ่นดินใหญ่ นะโอ้จีนไม่ตั้งเป้า GDP ปีนี้ยกเลิก เรื่องนี้เพิ่งเคยได้ยินตั้งแต่ทำข่าวมากับเศรษฐกิจหรือแม้แต่ผมเชื่อว่าทุกคนที่รู้จักจีนก็ไม่เคยเห็นเลยนะครับว่าจีนไม่เคยยกเลิกตั้งเป้าหมาย GDP ของประเทศตัวเองตั้งแต่เริ่มเปิดค้าขายกับคนทั่วโลก โอ้โหน่ากลัวครับนะฮะ